สองสาม สี่ ห้าหกเจ็ดหลุดอืด
ปกไว้อีกหลายอยู่
ปกไว้อีกหลายคุยเสย <laughs> อิหยังฉันจากภาคอยู่นี่ นี่กินบ่ได้ติ อุ้ย ปอดอุ้ยเงาใจ อุ้ยกินบ่ได้ตินี่ แต่ไม่วัดไม่หยัง งุ่มงุ่มง่วงง่วครับผม เอ้ย เฮ็ดนี่ยังวะ โอ้ยพี่น้องผม ปาดนั่งอันนี้เจอเห็ดไข่ อำปืด อู้จักดอกวะ ปาดข้างทางเลย หนึ่ง สองสาม สี่ ห้าหกเจ็ดครับผม ปาดปาดปาดคือสุดยอดแท้ สีมาเบิ่งกูดูผลงานเจ้า ปาด เจ้าของข้าปลูกหญ้าพี่น้องผม อุ้ยเอ้ยเอาเอา โอ้ได้กินแรงแล้วผู้ขาเมิน โอ้ย ปาดลี่เกิดอยู่ปานนี่เจ้าก็เห็นมันเนาะ ไต่ใบตองเลยครับผม ปาดบาดแม่นข่อยเหยียบก็มีติ เอ้ย จนที่เฒ่าแล้วว่ามีผู้มาเห็นไหม อืด
ใบตองมันหนา
ปุดลึด อืด อืด อีกอันหนึ่ง
หัว
ปุดลุดอืด
ปกไว้อีกหลายอยู่
ปกไว้อีกหลายคุยเสย <laughs> อุ้ย
ยังดอกน้อยอยู่
เฮเอาตามาเบิ่งดู สุดยอดครับผม เปิดเปิดเปิดเอา โอ้ได้กัน เอาเดินทางต่อครับผม แต่ว่าเจ้าของว่าหัน กำลัง กวดอัน พื้นที่ที่ปลูกหญ้าครับผม เขาเจ้าโทรมาเอิ่นว่า มาเบิ่งอันนี้ไอ้สันก็เลยมานะครับพี่น้องผม
นี่ได้ดอกหนึ่ง
ยังอีกอยู่ติข่อยคือบ่เห็นวะ
สองคนละ
โอ้สองเลยนะ ปาด อุ้ยเอาไปเฮ็ดมันหักซ้ำ อุ้ยสวยงามครับผมพูน บ่ทันฮอดฤดูเก็บเห็ดอยู่เลยพี่น้อง แต่ว่าเขาเก็บแล้ว ปกไว้ดีๆ
ตองมันหนา
ให้ เชื้อมันได้ซุ่ม มันได้ซุ่มๆเนาะมันจะเกิดอีก
นี่อยู่นี่ ตกไว้อีกหลายอยู่บอกพี่น้องมาเก็บเอา
โอ้พกไว้อีก
อืม
บอกพี่น้องมาเก็บเลย
เออมื้อเช้ามา
ปาด เอื้อนเสามาเก็บเด้อพี่น้องเขาปกไว้นี่ หลายดอกอยู่ อิหยังฉันจากภาคอยู่นี่ นี่กินบ่ได้ติ อุ้ย ปาดอุ้ยเงาเจนี่ อุ้ยกินบ่ได้ตินี่ แต่ไม่วัดนี่มีหยัง พูดนะ โอ้ พูดแล้วไอ้ตายเบีย มันมาเกิดอยู่กับเห็ด ไข่ อย่าหลงเด้อวะ เอาไปครับผม ให้เพิ่นหาขับไฟหาเห็ด เฮาขั้นหาเห็ดดอกช่วงนี้ ไป เดินทางต่อครับผม อ้าวท่านเปาก็อยู่นี่วะ